ตอนนี้ผมทดสอบนะครับ ปรับเพิ่มแสงนะครับ แล้วก็ลดแสงนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้นะครับโหมดนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกดโหมด auto นะครับ โหมด auto ตอนที่ไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีโปรเจกต์ที่จะปรับปรุงและก็ทำห้อง DIY ใหม่นะครับ ก็เลยสั่งชุดโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดโคมไฟที่สั่งมาจากร้านค้าออนไลน์ใน ลาชาด้า นะครับ ถือว่าราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับ เลยจะมาทำการติดตั้งทดสอบการใช้งานนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่จะนำมาติดตั้งนะครับว่ามีประสิทธิภาพและก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยครับ ครับมาดูอุปกรณ์การติดตั้งนะครับ ก็จะมีรีโมทคอนโทรล ถ่าน ของรีโมทนะครับ แล้วก็จะมีพวกชุดน็อตนะครับ จะเป็นพุกแล้วก็น็อตล็อก ตัวโคมไฟนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องโคมไฟนะครับ แล้วก็กล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาดูกล่องแรกกันนะครับ กล่องแรกจะเป็นกล่องชุดโคมไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ LED นะครับ มาดูจำนวน LED นะครับที่เขาให้มา ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ความสว่างน่าจะสว่างพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะนะครับ มาดูวงจรด้านใน แล้วก็มาดูแบตเตอรี่กันนะครับ ว่ามีวงจรแบบไหน แล้วก็มีแบตชนิดอะไรนะครับ ถือว่าเป็นการแนะนำวงจรด้านในให้กับเพื่อนๆนัก DIY ได้ดูนะครับ ว่ามีส่วนประกอบอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับผม พอเราทำการถอดโคมพลาสติกใสออกแล้วนะครับ ก็จะมีแผงวงจรแล้วก็ชุดของภาค LED นะครับ และส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นจุดสำคัญนะครับของโคมไฟนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับที่เป็นแบตชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 32650 นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์ แรงดันอยู่ที่ 3.2 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ถ้าเป็นลิเธียมไอออนแรงดันจะอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบโดยการใส่ถ่านรีโมทนะครับ เพื่อจะทำการเปิดชุดโคมไฟดูนะครับว่าสามารถที่จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ในขณะตอนที่เรายังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับมาลองดูกันครับ ตัวนี้นะครับผมทำการกดปุ่ม auto ของรีโมทนะครับ จะมีการกระพริบของโคมไฟและก็ติดสว่างขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับ ว่ามีความสว่างขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตอนติดตั้งเสร็จตอนกลางคืนนะครับ มาดูความสว่างของโคมไฟนะครับ ว่าจะมีความสว่างขนาดไหนนะครับ ในสถานะตอนที่ไม่มีแสงนะฮะ ครับมาดูกล่องต่อไปนะครับ กล่องต่อไปก็จะเป็น ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีขายึดนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาไว้สำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์ติดกับหลังคานะครับ แล้วก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาดูสเปคของแผงที่ร้านค้าเขาให้มานะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะเป็นแผงโพลีนะครับ แรงดันที่ 6 โวลต์นะครับกำลังวัตต์ที่ 6 วัตต์นะครับ ขนาดของแผงอยู่ที่ 270 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กว้าง 180 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือยาว 27 เซน กว้าง 18 เซนนะครับ โคมไฟก็จะนำขึ้นไปติดตั้งบนฝ้าที่ทำไว้แล้วนะครับ ด้านบนนะฮะ ครับผมได้ทำการถอดแผ่นฝ้าแขวนนะครับ ลงมาจากห้องเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการ mark เพื่อที่จะขันน็อตนะครับ ได้ง่ายๆนะฮะ ครับพอได้จุด mark เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนำมาเจาะเพื่อยึดกับพุกที่ใช้กับเพดานนะครับ ตัวนี้จะเป็นพุกที่เวลาเราขันน็อตออกแล้วนะครับ จะมีปีกกลางออกมาเพื่อที่จะกางยึดกับเพดานด้านบนนะครับ สำหรับรูนี้นะครับที่ผมกำลังจะเจาะนะครับ ผมจะทำการ นำสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายพร้อม connector นะครับแหย่ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมกับสายที่ติดมากับแผงนะครับ แล้วค่อยที่จะใช้กาวนะครับ ยิงอุดรูไว้อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เจาะรูแล้วนะครับ ก็มาทำการยึดน็อตเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ที่ขันลงไปยึดกับพุกด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะในการเจาะที่ถูกต้องนะครับ ตัวปีกของพุกนะครับ จะติดกับแผ่นเพดานเลยนะฮะ สำหรับแผ่นเพดานของผมนะครับ มีรอยแตกร้าวนะครับ ก็เลยนำแผ่นอลูมิเนียมที่เป็นฉากนะครับ มายิงกาวยึดเพื่อความแข็งแรงนะครับ ส่วนแผงนะครับ และก็สายนะครับ ผมจะทำการถอดสายออกนะครับ เพื่อที่จะทำการต่อสายใหม่นะครับ เพราะว่าสายที่เขาให้มานะครับ มีขนาดความยาวอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ แต่ว่าระยะ การเดินสายของผมนะครับ จะต้องใช้ระยะอยู่ที่ประมาณ 7-8 เมตรนะครับผมก็เลยต้องถอดสายออกนะครับ และก็ทำการต่อสายเพิ่มเติมเข้าไปใหม่นะฮะ สำหรับการต่อสายนะครับก็ต้องต่อให้ถูกตามขั้วเดิมนะครับ ในขั้วเดิมของเขานะครับ สายสีแดงนะครับก็คือขั้วบวกนะครับ สายสีดำคือขั้วลบนะครับ เราก็ต้องต่อสายเข้าไปให้ถูกต้องตามเดิมนะครับ เพื่อที่จะไม่ทำให้หลอดโคมไฟของเราเสียหายนะครับ ครับหลังจากที่เราต่อสายเพิ่มระยะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำขั้วเดิมนะครับ ที่ทำการต่อกับสายใหม่นะครับ มาเชื่อมนะครับเข้ากับขั้วลบนะครับของแผงนะครับ ต่อให้ถูกนะครับดำเป็นลบนะครับ แล้วก็แดงเป็นบวกนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ ครับหลังจากที่ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำแผงนะครับขึ้นไปติดตั้งบนหลังคานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะทำการทดสอบต่อไปนะครับ พอเราเชื่อมต่อสายและแผงเสร็จแล้วนะครับ ตรงโคมไฟของเรานะครับ ก็จะมีไฟสีแดงกระพริบนะครับ แสดงสถานะการชาร์จอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำปุ่มของรีโมทก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม on off นะครับ ถือว่าเป็นการเปิด แล้วก็ปิดโคมไฟโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม auto นะครับ พอเรากดปุ่มนี้นะครับ โคมไฟจะกระพริบอยู่นะครับ แล้วก็สถานะก็คือถ้าไม่มีแสงนะครับ โคมไฟจะติดนะครับ แต่ถ้าสถานะมีแสงนะครับ โคมไฟกระพริบแล้วก็จะดับนะครับ ปุ่มแรกนะครับคือปุ่ม 3H นะครับ พอมืดนะครับ ไฟจะติดเองอัตโนมัตินะครับ เป็นเวลา 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะดับนะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปนะครับ คือปุ่ม 5H นะครับ เวลามืดนะครับ ไฟจะติดเองอัตโนมัตินะครับ ติดเป็นเวลา 5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่ม 8H นะครับ เวลามืดนะครับ ไฟจะติดเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะติดเป็นเวลา 8 ชั่วโมง แล้วก็จะดับนะครับสำหรับปุ่มสุดท้ายนะครับ จะเป็นปุ่มโหมดปรับแสงนะครับ ที่ใช้ร่วมกับ 2 ปุ่มด้านขวามือนะครับ ที่วงกลมสีแดงนะฮะครับผมทดสอบตอนกลางคืนนะครับ โดยการกดปุ่มออโต้นะครับ แสงก็จะกระพริบนะครับ แล้วก็จะติดสว่างนะครับ ก็ถือว่าแสงมีความสว่างพอสมควรนะครับ ภายในห้อง3 คูณ 3 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นห้อง DIY ที่ผมทำขึ้นนะครับ ก็ถือว่าสว่างพอสมควรนะครับ โดยการชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมชาร์จอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะต้องการที่จะหาโคมไฟโซลาร์เซลล์หรือว่าหลอดไฟโซลาร์เซลล์มาใช้งานกันนะครับ ผมก็ได้แนะนำการติดตั้งและก็ทดสอบการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามในภายหลังนะครับ ส่วนร้านค้านะครับที่ผมสั่งมาจาก ลาชาด้า นะครับ ผมได้ใส่ลิงก์ไว้ในใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกดูเลือกซื้อได้นะครับ ตามความต้องการของท่านผู้ชมนะครับ รุ่นที่ผมสั่งมาเป็นรุ่น100 วัตต์นะครับ ลองดูตามลิงก์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ